สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้ค่ะแนะนำตัวกันเลยค่ะรับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญาเป็นคน
คือมารับทุกคนมาจากตรงนี้ขอโทษพี่ว่าเลยพี่ว่าเลย
คนเริ่มแบบกลัวเอาเวิร์ดเลยอ่ะพี่นนท์ก่อนค่ะเริ่มจากฝั่งขวา
พี่เชลเดอร์ค่ะ
อ่ะพี่นนท์
โอ้เลยสวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดรีมนะคะ รับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับ Bosschaikamon รับบทภูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแป้งบุญธลิกาสิงห์พารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะนิ้งชัญญาแมคคอรี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะแพรวณัฐกมลค่ะรับบทเป็นพราวค่ะ
นนทดานนท์รับบทโจครับ
toonnatnaree นะคะรับบทแนนค่ะ
เป็นอยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่ครับ
อันนี้คลาค่ะตอนนี้คลา
ใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย อ่านิเทศนิเทศ
เป็นนิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียว
ไม่ใช่
ใช่ก็แต่ว่าเลือกเชียร์ลีดเดอร์ ถูกอ่ะเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมา10 ปีแล้วเราลืมใช่ครับแล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆใช่เป็นเต้นอย่างเดียวชอบเต้น
ไม่เรียนหนังสือ
ไหนลองสักนิด
อยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะเราเต็มที่มาก
ถ้าเต้นมันเป็นความลับนะ
เราต้องซ้อมด้วยเนาะเราไปซ้อมกันมา4-5 วันเลยครับ
ไม่ได้ที่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
character ของเราในเรื่อง
อ่ะเลยเริ่มจาก
ต้องเหนื่อยไหม
ความซอมบี้ยังไงนะ
แล้วพี่ใคร
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมดเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนังสมมติว่าเป็นหนังผีแล้วบวกซอมบี้ด้วยอ่ะเราต้องหนึ่งเราถ่ายดึก สองคือซอมบี้อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริงๆที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามา หายใจเรื่องเขาหายใจไม่ทัน หายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ รู้จักพี่เขานานมากแล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้วเราต้องมีหนีจริงๆเราต้องวิ่งกันหลายๆรอบอะครับเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกตัวละครเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ใช่
ยังไง
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
คือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในมหาลัย ชื่อว่า Zomvivor มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างว่าเกิดขึ้นในมหาลัยแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้นคือดิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเราเลย
บอยว่าไงลูก
ใช่ครับเหมือนพี่ดีมแล้วพี่นนท์ ใช่ก็จริงๆก็อยากจะฝากแหละคือผมว่าตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
ใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
ตอนถ่าย
เราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์ครับ
เราต้อง ศึกษาหาวิธีแก้ไข
จริงๆผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้เราดูดีกว่า
แป้งยังไงลูกแป้ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คณะวิทย์มีจุดเปลี่ยนไหมบอยคณะวิทย์มีจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี้มันน่าจะ ทำให้บางอย่างอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยจ้ะ
ค่ะก็ อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียวยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆก็ต้อง
เยอะเยอะจริง
นั่นแหละค่ะตาม เส้นเรื่องตามนั้นตามนั้น
มี
แอบต้องแอบเลยเหรอ
คือ คือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่งเออ
ข้างไหน
ข้างผู้ชาย อ่ะซอมบี้ก็เป็นมนุษย์ข้างผู้ชายได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกได้อยู่แล้ว
ซอมบี้ชีลีดเดอร์
ถูก คุณนี้ต่อเลยครับ
ผมครับ
เออไง
ครับผมขอพูดถึง คือเส้นเรื่องอื่นอ่ะเอาจริงเราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูพร้อมกันทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเราเต้นกันทำไมชีลีดเดอร์มาเต้นทำไมในซอมบี้
จริงๆนะคะ ตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอมันลำดับเรื่องราวมันเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์รอบนึงพี่นนท์ช่วยผมเยอะ โอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ตรงนี้เข้ามาทำไม
คะ ก็ถาม
เรื่องเรา
ของเรา
เป็นยังไงบ้างคะเส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเองหนูว่าจริงๆเนาะแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากเนี่ยอะไรที่มันยากๆหรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากแล้วโจทย์เข้าหามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้น ที่ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้นะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ย นิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนอะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
นั่นแหละสันดานดิบนั่นแหละ
เออใช่ ใช่อะไรเงี้ยค่ะของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนิ้งเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจ
ดีเลยครับ พูดดีเลย
พูดดี
เออ
นี่พูดจบเลย
ดีแล้วดีแล้ว
เราต้องเป็นเรื่องของเราด้วยสิเรื่องของเรา
ใช่ โอ้ยโอ้ยคนนี้ถ้าดูใน teaser
ยังไงคะ
มันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้วฉ่
โอ้
ฉ่ำเลยเฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะไปหาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนอ๋อไม่ใช่ ก็คือจริงๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ยกเว้นชีลีดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละแต่ว่าสองคณะเมื่อเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรบางอย่าง แบบ ความเป็นคนอะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เออมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเองไปเรื่อยๆมันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกะโหลกเบาๆตลอดเวลา
ไม่เบานะ
เฮ้ยพวกแก
ไม่เบานะ
ไม่เบา
ไม่เบา
แรงเลย อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณส่งอะไรมา
อ่ะคุณส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
เออมีความรัก
มีความรักมีในส่วนของการแบบ อุ้ยมันพูดเรื่อง spoil ไหม
มันพูดไม่ได้
ไม่ดีกว่า
ไม่พูดไม่พูดเอาเป็นว่ามีหลากหลาย
ค่ะเท่านี้ในส่วนของพราว ซอมบี้มีความรักนะคะ
อ๋อ
โอ้ยโยนมาก
คุณก็โยนมากแรงเลยนะ
โอ๊ยรอดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่ทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
นนท์
คุณจรานนท์
คนจบนอกคนจบนอกในเรื่อง
จบอุ้ยด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็น ไม่เกี่ยวกับใครเลย ตรงนี้
เดียวเดียว
คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต้นเรื่องเหรอต้นเรื่องเหรอ
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยแหละ
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่เอาจริงๆเราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
เออ
ต้องรอดู คืนนี้
เรียกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เนี่ยต้องรอ
ต้องรอดูนะคะ7 ตอนอย่าลืมดูนะคะ
เที่ยงคืน1 นาทีนะคะ
เอาฝากเลยฝากเลยค่ะ
อันนี้เลย
ฝากเลยพี่นิ้ง
อ๋อก็ฮะอ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมด7ตอนรวดก็จะจบประมาณ7 โมงเช้าพอดีเราก็
นอนก่อนก็ได้ครับจริงๆสามารถแบ่งดูได้ แต่เอ้าเฮ้ยนี่เห็นไหมของแรงจริง
เอาใหม่
มาจริง
ต้องดูนะว่าต้องดู7
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
7ตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอจบ EP 1มันก็อยากดู EP 2 3 4 5 ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องบอกว่ามันจะมีความ peak ในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆทุกๆ EP เลย
เฮ้ยงั้นอย่างนี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดูหรือต้องมีเพื่อน
เราก็ไปทางแฟนตลอดเลย
เอาดูคน
เนี้ยเพื่อนแก๊งเพื่อนไหม
ไม่มีเพื่อนด้วยครับตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจาก7กลับมา1
อย่าค่ะ
ว่าทำไม
หนึ่งไปเจ็ด
ตอนจบถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราค่อยมาหา
ใช่
อะไรอ่ะ
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มที่สนิทสนิทหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะดูคนเดียวก็ได้หรือจะ
โอเค ทุกคนคะ Zomvivor มหาลัยคลั่ง
ถูก
คืนนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เน็ตนะคะ